สวัสดีครับผม ตอนนี้ นี่ก็คือชีวิตของ Snowman อี พี ที่ สิบห้าแล้วครับผม วันนี้ เอาละ เชิญได้เลยครับ อ้าว อีกกระป๋อง มาพูดอะไรกันไหม อะไรอ่ะ หยุด หยุดก่อนครับผม พอดีครับ ผมให้ ให้กระป๋อง กระป๋องดินสอกลายเป็นกระป๋องเลครับ หรือว่าเรียกสั้นๆได้กระป๋อง ว่ากระป๋องเด็กชายกระป๋องครับ มีตัวละครใหม่มาเยอะด้วย เอาละครับ อ้าว เรา ไม่สิ เราอยากพูดด้วย อ้าว อ๋อ โอเค หลังจากที่ snowman คุยกับเสร็จแล้ว ฮะ หลังจากที่ snowman คุยกับเด็กชายกระป๋องเสร็จแล้ว พี่ชายครับ มีอะไรเพื่อนจะบอกครับ โอ้ พอดี พี่ พี่ก็มาที่นี่เหมือนกัน เพราะว่า มีทั้งปปสามแล้วก็ แล้วก็ปห้า โอ้เหรอ ใช่ โอเคครับ เออ snowman ดูอะไรอยู่อ่ะดูพี่มาเมดเนสอยู่ เนี่ย เนี่ยเราดูพี่มาเมดเนสอยู่ เราติดพี่ไมเมดเนสมาก แล้วก็ติดพี่ FIFA EPIC CHANNEL อ๋อ FIFA EPIC CHANNEL เป็น เราเคยหา เขาเคยไปหาเขาอยู่เหมือนกันนะ เออว่ะ FIFA EPIC CHANNEL เหรอ เรียกมาเมดเนสได้ไหม ไมเมดเนสกับพี่ FIFA EPIC CHANNEL ยังไม่เจอกันเลย อ๋อ หลังจากที่ หลังจากที่ snowman ดูไมพี่ไมเมดเนสเสร็จแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่เอ้ย กู กูขับเร็วมาก กู ขับโคตรช้าเลย มันต้องเร็วกว่านี้อีก เฮ้ย กับยังกับป้าไม่เสร็จเลย ทำอะไรต่อเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวจะถึงสักที กินขนมรอดีกว่า ตื้อตื้อ ตื้อ อ้าว รถถึงเลยเหรอ Yes key เอาล่ะนักเรียนรถถึงแล้วไปลงไปด้านล่างได้เลย เอาล่ะนักเรียน ถึงแล้วนะครับ ที่จดหมายของเรา เย้ เอาละครับผม <coughs> ลงไปสถานที่ได้เลยครับ หลังจากที่ snowman ทำ เที่ยวไปทัศนศึกษาทั้งหมด ทั้งหมดจดหมายแล้ว เฮ้ย ในที่สุดก็ถึงสักที มันเป็นเวลานานมาก พ่อเมื่อไหร่จะมาวะ พ่อ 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 เสียงใครเนี่ย ลูกเหรอ อ้าวพ่อ ทำไม ทำไมตา ตาข้างหนึ่งมัน มันปิดอ่ะ พ่อตาบอดไง พ่อโดนสายไฟ มีคนแปลกหน้าสายไฟใส่ใส่พ่อ เหรอ โอ้โห แล้วแม่ล่ะครับ <coughs> แม่โดนผูกคอตาย ฮะ ผูกคอตาย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะ แม่ไป พ่อไปส่งพยาบาลแล้ว แต่แม่ไม่รอด เหรอ ใช่ โอ้โห เสียงนั้นโคตร โคตร มันโคตรรุนแรงเลย กังวลนะ เอาล่ะครับ จบ